ครับสวัสดีกับผู้ที่ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้ช่องของเราจะมาแจกจ่ายข่าวสารกันนะครับ ในเรื่องของรัฐบาลจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินเป็นเงินสด 15,000 บาทนะครับ ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ จะได้รับเป็นเงินสดนะครับ เงินสดสามารถเบิกถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นคำถามยอดฮิตกันนะครับว่า จะได้รับวันไหนนะครับ รับวันไหนรับอย่างไรนะครับ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลจะใช้ฐานข้อมูลเก่านะครับ ย้ำว่าเป็นฐานข้อมูลเก่านะครับ จากโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ โครงการเก่าเราไม่ทิ้งกันนะครับ งวดแรกนะครับ งวดแรกจะจ่ายในช่วงของวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ เป็นเงิน 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาทนี้เราจะจ่ายนะครับ ไม่ใช่เรานะ เป็นรัฐบาลจะจ่าย 3 งวดนะครับ รวมแล้วเป็น 15,000 บาทนะครับ จะแบ่งจ่ายทั้งหมด 3 งวด สิ้นสุดภายในเดือนกันยายนนะครับสำหรับ